สวัสดีครับ พบกับ krubom นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งานของเว็บ DLIT นะครับ ในโมดูลของที่ห้องสมุดดิจิตอลนะครับ คลิกเข้าไปเลือกที่ห้องสมุดดิจิตอลนะครับ ในนี้จะเป็นการรวบรวมเว็บไซต์ดีๆนะครับ เพื่อใช้ที่มีสื่อประกอบการสอนให้ค้นคว้าทำโครงงานได้ มีทั้งห้องสมุดสพฐนะครับ ห้องสมุดต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ โอ้ เยอะๆๆครับ ชุดรวมนะครับ อ่านเอาแล้วกันนะครับ มันมีหลายอัน ผมจะลองคลิกมั่วไปนะครับ มีทั้งของทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ลองไปไอ้นี่ดีกว่าไซโชดีกว่าครับ ไซโชก็จะเป็น อ๋อไซโชก็จะลิงก์มาเป็น YouTube นะครับ Channel ของไซโชก็จะมีพวก วิดีโอต่างๆ
Does anyone really even know what gluten is?
อะไรประมาณนี้นะครับ เรา ก็เข้าไป
Why do cats purr?
ศึกษาได้ครับ อันนี้ของต่างประเทศนะครับ เรากลับไปดูที่ห้องสมุดของประเทศไทยมีไหม โอ้ส่วนมากของต่างประเทศทั้งนั้นเลย อันนี้อะไร อ่ะ ลองดูครับ อันนี้ไทยไหม ก็ต้องลองเข้าไปดูนะครับ สารพัดรูปแบบ มันมีให้เยอะก็ลองกดคลิกดูเล่นๆไปก่อนแล้วกันนะครับ อะไรอย่างนี้นี่ก็คงจะเป็นต่างประเทศนะครับ ไว้มีโอกาสจะมารีวิวนะครับ ว่าในแต่ละห้องสมุดเป็นยังไงนะครับ เพราะตอนนี้ดูแล้วท่าทางจะเยอะครับ แล้วก็จะมึนครับ เอางี้ดีกว่า นี่ของไทยชัวร์ครับ True ปลูกปัญญา โอเคครับ ลองคลิกเข้าไปดูTrue ปลูกปัญญา โอเคครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นห้องสมุดของ True บริษัท True นะครับ ก็มีอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เราก็ กดเข้าไปดูนะครับ มันเหมือนเป็นการรวมลิงก์อะครับ รวมลิงก์ของเว็บห้องสมุดสพฐเองก็เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปใช้งาน ตามนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราก็ต้อง ไม่ได้หมายความว่ามีหนังสือเป็นเล่มๆๆไว้ จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ก็จะมีหนังสือของ ที่เขาแต่ละเว็บเขาจัดทำไว้นะครับ เหมือนกับเป็นการรวมมากกว่า ในส่วนของห้องสมุดนี้จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะพูดถึงตัวการที่เราจะทำ YouTube นะครับ ใช้ YouTube มาทำเหมือนกับเป็นห้องสมุดของเราเองดีกว่านะครับ ในส่วนของนี้อยู่ในคลิปถัดไปนะครับ จะทำแบบนี้ ทำเหมือนไซโชว์เนี่ยแหละนะครับ โดยการที่เราจะสร้างสื่อของเราขึ้นมาเป็น channel ของเราขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลองทำแบบนี้ในคลิปต่อไปนะครับ โอเค ห้องสมุดจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ